โอ้ อันนี้นะครับจะมารีวิวผลใน Blox Fruits กัน Blox Fruits Blox Fruits นี่ไง Blox Fruits โอเค เข้าไปก่อน นี่ไม่ได้จะมารีวิวเรื่องราคาเรื่องอะไรนะ ไม่ได้จะมารีวิว skill ด้วย มีรีวิวสรรพคุณ มาบ่นล้วนๆ โอเค bye รอ ค่าช่วงนี้เลยก็ได้ โอเค ไปไปไป นี้เลยก็ได้ โอเค ไปไปไป สิบนอยู่ โอเค ถึงที่รีวิวแล้วนะ
เย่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 สมุลเต้สมุลเต้โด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 เต้
โอเค คือผลบอมนั่นเอง อธิบายผลบอมให้ดูนะ ผลกากนะ ผลบอมเนี่ยผมกากนะ อย่าหาใช้นะ
ไปดีไปดี
ผลบอมเนี่ย
ฉัน
ไม่ควรนำมาใช้อย่างเด็ดขาดเลย
ผมก็ทำได
ยกเว้นมันจะไม่มีผลจริงๆนะไอเวน
้ จอก จอกว่ะ
โอเค ไม่ต้องบรรยายอะไรมาก ส่วนผลน้ำผลต่อไป
ผมก็ทำได้ผมก็ทำได
อย่าหาใช้นะ
้
สมมุติอยู่โลกหนึ่งนะ
ผมก็ทำได
ไปหาซื้อดาบคาตานะมาใช้ยังดีกว่านะ
้
อย่าไปซื้อผลเชี่ยนี่นะ
ผมก็ทำได้ผมก็ทำได้
โอเค ผลต่อไป ผล เชื่อบีเชื่อพ
ผีมก็ทำได้ผมก็ทำได
ผลอะไรวะ โอเค ผล้ชอบ
ผมก็ทำได้ก็ทำได
ผลนี่นะ โอเคก็ใช้
้
PVP ได้นะ แต่เรื่อง skill ผลเนี่ย มึงอย่าหาใช้นะ มันใช้พึ่งความสามารถของผล้
ผมก็ทำได ผมก็ทำได
อย่างเดียวก็คือดาบมันไม่เข้านั่นเอง
้
แค่นั้น มันดีแค่นั้น โอเค ให้ไปคิดเอาเองแล้วกัน วันนี้เราจะรีวิวถึงแค่ผลไอ้เชี่ยผลอะไรดีวะ ถึงแค่ผล แสงแล้วกัน โอเค มันเยอะนะ กูขี้เกียจ ต่อไปผลสปริงนะฮะ อันนี้อย่างหนึ่งนะฮะ อย่าหาใช้นะฮะ กูไม่รู้จะพูดอะไร กิโลเหมือนกันนะฮะ อย่าหาใช้ สมองนะผู้เล่นใหม่สามารถหามาใช้ได้นะครับ แต่ว่าอย่าหาใช้ skill นะเฮียมึงใช้อันอื่นดีกว่าจะดีกว่านะฮะ ผลสมองนะ ดีทุกอย่างนะ เป็นสายโลเกียราคาถูก สำหรับผู้เล่นใหม่ที่สุดฮะ แต่เสียอย่างเดียวฮะ damage โคตรเบา เบาโคตรพ่อโคตรแม่เลย โอเค ต่อไป ผลสปิน โอเค อย่าหาใช้พอ
อะไรวะ
ผลไฟเนี่ย เป็นผลโลเกียนะ ที่ราคาถูกและน่าใช้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่หาง่ายที่สุดแล้วนะ เพราะงั้นใครอยากได้ผล เริ่มต้นดีๆเนี่ย ที่หาง่ายราคาถูกๆ ราคาไม่เกิน 300,000 เนี่ย ผมแนะนำผลไฟนะฮะ โอเค ดีมากนะ วันนี้ damage ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ บินก็
พี่โต
เร็ว อย่าพูดอีกน้องเวน โอเค ต่อมาผล Bird Falcon โอเคยังหาใช้นะฮะ จบถึงมันจะบินได้ก็อย่าหาใช้แล้วกัน ผลไอก็เหมือนกันฮะ โอเค ก็คือว่าเหมือนกับผลไฟเนาะ ก็ พอใช้ได้ฮะ สายโลเกียอีกด้วย แต่ว่าเรื่องบินอะไรเงี้ยอาจจะไม่เท่าผลไฟนะ แต่ว่าถ้าตื่นแล้วเนี่ย ก็ถือว่าดีกว่านะ เออใครไม่ได้ผลพาไว้เหี้ย อ๋อไม่ใช่ผลพาไม่แคนมัน ต่อไปฮะ อะไรวะ ผลทราย โอเค ผลทราย นี่คือก็จะดับกับผลน้ำแข็งกับผลไฟมาหน่อยเนาะ ผลทรายเนี่ยก็จะเหมือนเป็นสายโลเกียที่ว่าบทสายโลเกียจะใช้ยกเว้นผลควันแล้วนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่สำหรับผู้เล่นใหม่นะ แต่ผู้เล่นเก่าแล้วอะถ้าไม่ทำตื่นอย่าหาใช้นะไอ้ โอเคต่อไปเลย รีวิวถึงผลแสงเนาะเฮ้ยเชี่ยบอกผลวิญญาณดีเวน ผลวิญญาณนะแน่นอนว่าฟาร์มก็ไม่ได้แชมเชี่ยอะไรก็ไม่ได้เลยนะ ยกเว้นแม่งคืนชีพได้จบ โอเคกูรีวิวแค่นี้อีเวน ผลอะไรต่อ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 นะเอาไม่ใช่ผลวิญญาณเมื่อกี้ผลรักก่อนงั้นรีวิวผลรักก่อนเลย
ตามี เนาะ ตามีเอ็ดดี
ผลรักเนี่ยเอา PVP ได้ดีมากๆ ถ้าทำตื่นแล้วนะ แต่ว่าถ้ายังไม่ทำตื่นเนี่ย ก็กระจอกนั่นเอง แต่ก็ใช้ได้อยู่นะในเรื่องการฟาร์มแต่มันบินไม่ได้นะ เออ ก็ช่างแม่งเหมือนกันโอเคไปผลต่อไป ผลต่อไปนะ ผลอะไรนะ ผล diamond ผล diamond ก็คือจบนะ อย่าใช้โอเค มันดีดีแค่ลดทอน damage นะ แล้วก็ skill ก็ทำอะไรไม่ได้แค่นั้นแหละ ผลแสงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณดีมากสำหรับผู้เล่นใหม่เหมาะกับการฟาร์มจบ